สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่องการวิเคราะห์เทคนิคการใช้คำสันธานในข้อสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน ระดับที่ สี่ ตอนที่ สอง เรื่องการอ่านค่ะ ประเด็นที่จะนำเสนอมีดังต่อไปนี้ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของงานวิจัยนะคะ ปัจจุบันค่ะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเศรษฐกิจค่ะ ในด้านของเกษตรกรรมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าความเป็นอยู่ของประชากรชาวจีนค่ะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ ทั่วโลกนะคะ จึงให้ความสนใจกับภาษาจีนอย่างยิ่งค่ะ ทางการจีนนะคะ จึงได้มีการจัดตั้งสถาบันขงจื้อขึ้นมาค่ะสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ที่เรียนภาษาจีนค่ะ เพื่อดูแลการเรียนการสอนและการสอบของชาวต่างชาติค่ะสำหรับการจัดสอบนะคะ จะแบ่งได้สองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นการสอบประเภททั่วไปค่ะ จะแบ่งได้ทั้งหมด หก ระดับนะคะ จะเป็นการทดสอบการฟังอ่านและเขียนค่ะ อีกประเภทนะคะ จะเป็นการสอบประเภทการพูดค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันค่ะ จะเป็นการระดับสูงกลางและต่ำค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง ค่ะ เพื่อศึกษาและวิเคราะห์หลักการใช้คำสันธานในข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนค่ะ สอง นะคะ เพื่อวิเคราะห์เทคนิคในการทำข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ หนึ่ง นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีน สอง ค่ะ ได้ทราบเทคนิคการทำข้อสอบไวยากรณ์ประเภทคำสันธานค่ะ ขอบเขตของงานวิจัยค่ะ ข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนระดับที่ สี่ ตอนที่ สอง เรื่องการอ่านเรียงประโยค ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนภาษาจีนนานาชาติฮั่นปั้นค่ะ สมมติฐานของงานวิจัยมีดังต่อไปนี้ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะคำสันธานหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมต่อคำวลีหรือประโยคเข้าด้วยกัน เพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ทางไวยากรณ์ของการคู่ขนาน ความเป็นเหตุเป็นผล เงื่อนไขปัจจัย เอช เค หมายถึงการทดสอบความรู้ทางภาษาจีน เป็นข้อสอบมาตรฐานที่ทดสอบจัดลำดับความรู้ทางภาษาจีน เทคนิคหมายถึงศิลปะหรือกลวิธีเฉพาะวิชานั้นๆ นิยามของคำสันธานมีดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนจำนวน สิบแปด ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษานะคะ คือตารางรวบรวมชนิดและประเภทของคำสันธานที่ใช้ในข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ ผู้วิจัยได้นำสุ่มข้อสอบจำนวน สิบแปด ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อ มาแยกประเภทและวิเคราะห์ เพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนต่อไปค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินงานวิจัยมีดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างการคิดตารางร้อยละนะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากการนำสุ่มข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนจำนวน สิบแปด ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อ พบว่าคำสันธานที่พบนะคะ มีทั้งหมด เก้า ประเภทจากจำนวน สิบเอ็ด ประเภทด้วยกันนะคะคำสันธานที่ใช้มากที่สุดนะคะ จะเป็นประเภทหักเหค่ะ และคำสันธานที่ถูกใช้น้อยที่สุดนะคะ จะเป็นประเภทคู่ขนานค่ะ ค่ะ และนี่เป็นตารางแสดงเปอร์เซ็นต์คำสันธานที่พบในข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนค่ะ สรุปผลการวิเคราะห์นะคะ จากข้อสอบระดับความรู้ภาษาจีนจำนวน สิบแปด ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อนะคะ พบว่าคำสันธานที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ คือคำว่าเหอค่ะ อันดับที่สองนะคะ คือคำว่าสัวอีค่ะ และอันดับที่สามนะคะ คือคำว่าอินเว่ยค่ะ